ยายกินข้าวขาหมูอีกแล้ว ปานนั้นว่าอยากจ่อยเนาะยายอสมเอ้ย อืม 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 ชอบ อืม ยายกินข้าวขาหมูอีกแล้ว ปานนั้นว่าอยากจ่อยเนาะยายอสมเอ้ย อืม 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 อร่อย อืม ยายกินข้าวก่อนเด้อ อืม ก็อร่อยของเขาอยู่นะ อร่อยมากเลย คำใหญ่ยายกินข้าวขาหมูอีกแล้ว ปานนั้นว่าอยากจ่อยเนาะยายอสมเอ้ย อืม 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 กินข้าวก่อนจ้ะ แซ่บ ยายกินข้าวก่อนเด้อ อืม หมูมากินกับยายนะจ๊ะ น่ากินมากเลยค่ะ อืม แซ่บ โอ้งานเยอะจังเลย อสมเรา อืม บำรุงซะหน่อย มีไข่ด้วย อืม ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนจ้ะ ยายกินข้าวขาหมูอีกแล้ว ปานนั้นว่าอยากจ่อยเนาะยายอสมเอ้ย อืม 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 ก็อร่อยจริงๆนะ <laughs> กินอีกแล้ว อืม อืม นอนดึกก็บ่ได้เลยบัดนี้ อืม อร่อย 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 อืม อืม ยายกินข้าวขาหมูอีกแล้ว ปานนั้นว่าอยากจ่อยเนาะยายอสมเอ้ย อืม อื อร่อย อร่อย ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนจ้ะ ยายกินข้าวขาหมูอีกแล้ว ปานนั้นว่าอยากจอยเนาะ ยายอสมเอ้ย อืม อืม คะน้ากรอบๆ เน้นเนื้อเนื้อ อืม ก็อร่อย น้ำพริกเขาก็อร่อยเนาะ มาเด้อ อืม อืม พักผ่อนเยอะๆ จะได้ไปทำบุญกัน บริจาคเลือด เฮฮา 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 มาสิงดอาหารแลงก็บ่ได้งดดอก ซื้อข้าวใหญ่ อืม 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 ก็อร่อยของเขาอยู่นะ อร่อยมากเลย คำเยอะ โอ้ งานเยอะจังเลย อสมเรา อืม บำรุงซะหน่อย อร่อย อร่อย หมู มากินกับยายนะจ๊ะ น่ากินมากเลยค่ะ อืม อร่อย อร่อย อืม อร่อย กินข้าวเสร็จก็จะไปเยี่ยมบ้านให้เพื่อนๆเนาะ พรุ่งนี้คงไม่มีงานอะไรหรอก เราจะได้เข้าสวน วันที่ห้าก็จะได้ไป บริจาคโลหิต กินข้าวก่อนจ้ะ เหมือน ก็เหมือนยังไงอยู่เนาะ มีไข่ด้วย อืม ก็น่ากินอยู่ค่ะ อืม ก็แซ่บอยู่นะจ๊ะ ข้าวขา มีไข่ด้วย อืม ก็อร่อยของเขาอยู่นะ อร่อยมากเลย คำใหญ่ กินข้าวเสร็จก็จะไปเยี่ยมบ้านให้เพื่อนๆเนาะ เฮฮาเฮฮาเฮฮา เฮฮาเฮฮา มาสิงดอาหารแลงก็บ่ได้งดดอก ซื้อเขา คะน้ากรอบๆเน้นเนื้อเนื้อ อืมก็อร่อย น้ำพริกเขาก็อร่อยเนาะเอาขาหมูมาก็บอกว่าเจ้านี้อร่อยมากเลยจ้า ก็เลยอยากชิมดูค่ะ กินข้าวกับยายนะจ๊ะ ก็อร่อยของเขาอยู่นะ อร่อยมากเลย คำใหญ่โอ้งานเยอะจังเลย อสมเราอืม บำรุงซะหน่อย ยั่วยั่ว <laughs> ยั่วยั่ว พักผ่อนเยอะๆจะได้ไปทำบุญกัน บริจาคเลือด หมูมากินกับยายนะจ๊ะ น่ากินมากเลยค่ะ อืม อืม อร่อย ก็อร่อยจริงๆนะ <laughs> กินอีกแล้ว คะน้ากรอบๆเน้นเนื้อเนื้อ ก็อร่อย น้ำพริกเขาก็อร่อยเนาะ ชอบ อืมเอาขาหมูมาก็บอกว่าเจ้านี้อร่อยมากเลยจ้า ก็เลยอยากชิมดูค่ะ กินข้าวกับยายนะจ๊ะ ก็อร่อยของเขาอยู่นะ อร่อยมากเลย คำนี้ก็น่ากินอยู่ค่ะ อืม ก็แซ่บอยู่นะจ๊ะ ข้าวขาเฮฮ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 า มาสิงดอาหารแลงก็บ่ได้งดดอก ซื้อข้าวมาเด้อ อืมอืม ยั่วยั่ว <laughs> ยั่วยั่ว หมูมากินกับยายนะจ๊ะ น่ากินมากเลยค่ะ อืม เหมือน ก็เหมือนยังไงอยู่เนาะ พรุ่งนี้คงไม่มีงานอะไรหรอก เราจะได้เข้าสวน วันที่ห้าก็จะได้ไป